คันนี้นะครับผมคือ Revo สี่ ประตูตัวสูง เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว TRD เกียร์ออโต้ครับลูกค้า มาดูรถกัน ด้านหน้าครับผมไฟหน้าของเดิมฮาโลเจนเป็นไฟสีเหลืองนะลูกค้า part ชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยเป็นของ TRD นะ มีไฟ LED ตรงนี้มาให้ทั้งสองข้าง ตรงกลางมีสัญลักษณ์ของ TRD นะครับผม กระจังหน้าของเดิมโรงงานนะลูกค้า ตัวล้อแม็กเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยครับผมเป็น ที อี สามสิบเจ็ด ขนาดขอบ สิบแปด เปลี่ยนยางใหม่มาให้เรียบร้อยรับประกันเรื่องความปลอดภัยแน่นอนนะครับผม ให้ดูภายในกันบ้าง ภายในทั้งหมดนะผมจะได้เป็นเบาะหนังสีดำมีตัวปักทึบของ TRD มาให้นะผม ตัวจอของเดิมโรงงานนะลูกค้า แอร์แบ็กมีมาให้นะผม รถคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ที่พวงมาลัยมีmultifunction ให้ หนึ่ง ข้าง เลขไมล์ใช้มาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเท่านั้น คันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะลูกค้า รถไม่มีแต่งไม่มีซิ่ง ไม่มี remap ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักน้ำท่วมใดๆนะผม ราคาผมเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดสัญญา เอาไปเลยครับผม